น้องไง
เออเขาขอดูครับ
อ่ามันเป็นหมายเรียกน้องมัน
ถ้าไม่ให้ดูเขาก็ไม่ให้เขาครับ
พี่ให้ดูบัตรประชาชนพี่ได้นะ ให้ดูบัตรพนักงานได้แต่ว่าหมายเรียกเนี่ยพี่ต้องส่งให้กับเจ้าตัวคือตามหลักปวิอาญาเนี่ยหมายเรียกให้ส่งกับ คนที่มีชื่อในหมายเรียกครับน้อง
เขา
บอกเขาตามนี้เขาตามนี้ครับน้องครับ
ผมก็ตามเออครับ ไม่ผมก็ตามเขาบอกว่าเขาถ้าไม่ให้ดูเขาก็ไม่ให้เขาครับ
บอกบอกเขาแบบนี้ หมายอ่า ก็
ผมไม่ได้ขัดขวางอะไร
รู้รู้
ครับ
หมายหมายเรียกเนี่ยส่งให้ผู้ต้องหาให้ส่งให้คนที่มีชื่อตามหมายเรียกนะครับไม่ได้บอกให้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 ทางน้องดู เอางี้ถ้าพี่ให้ดูแล้วเราดูแล้วโอเคไหม
ต้องถามเขาก่อน
อ่าใครใครใครจะขอดู
ได้
พี่ให้ดูได้
อ่าได้ได้
ให้ดูหมายถึงว่าให้เขาดูเฉย
แต่ผมถ่ายได้ไหม
ไม่ได้
อ่าไม่ได้
น้องอ่าเนี่ยน้องน้องชื่ออะไรเนี่ย
ถูกครับ
ขออนุญาตขออนุญาต อ่าขออนุญาตนะไม่มีอะไรเออพี่
ครับ
มอง ขอดูอีกทีนึง เออเราเราเราก็ทำหน้าที่พี่ทำหน้าที่พี่เข้าใจนะไม่มีอะไร
ครับ
มีจะตัดเลย ยื่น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  พี่พี่ไม่ดูหน่อยชื่อชื่ออะไรครับ
ซาลิปาครับ
นายอะไรนะ
นายซาลิปา
นายชาลิปานามสกุลอะไรครับ
ครับ ที่กะลาซอครับ
พี่เข้าใจน้องนะพี่พี่ทำหน้าที่ของงานนะ
ครับ
ยังไงนำเรียนทางทางผู้บังคับอีกทีนึงนะครับหมายเรียกมันเขาระบุไปไม่ได้นะ
แต่เขาก็ยืนยันคำเดิมครับ
ลองลำเรียนทีนะ ที่อยู่นะน้องนะอย่างนี้มันจะเป็นการขัดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานหรือเปล่า
แต่เขา
นะบอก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 ทางผู้บังคับบัญชาหน่อยว่าพี่มาส่งหมายเรียกแค่นั้นเอง เออนะไม่งั้นมันจะเป็นการขัดขวางปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ขอบคุณครับ